สวัสดี ชาว YouTube สวัสดีชาว Facebook ทุกท่านนะครับ ก็ในส่วนของคลิปวิดีโอคลิปนี้อยู่กับช่างใจเหมือนเช่นเคยนะ วันนี้เราอยู่กับ ปัญหาของ Honda Wave 110i ปัญหามีอยู่ว่าลูกค้าแจ้งมาว่า ขับลุยฝนไม่ได้ครับ ลุยฝนไม่ได้ ถ้าลุยฝนหรือว่าโดนน้ำอ่ะ รถมันจะดับทันที อาการเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะมาเทสให้ดู เนี่ยถ้าแห้งๆแบบเนี้ยสตาร์ทติดปกตินะ แต่ถ้ามีน้ำ โดนน้ำเมื่อไหร่เนี่ยรถจะดับทันที คาดว่าโดนน้ำบริเวณแถวนี้แหละ เห็นไหมครับ ผมใช้กระป๋องน้ำเนี่ย ฉีดเข้าไป บริเวณปลั๊กหัวเทียน รถก็เกิดอาการดับทันทีนะ ดับแล้วก็สตาร์ทติดแต่เร่งไม่ได้นะเร่งแล้วจะดับ เนี่ยต้องรอให้บริเวณนี้แห้งสนิท จริงๆถึงจะสตาร์ท แล้วก็เบิ้ลได้นะ ถ้ายังไม่แห้งจะเบิ้ลไม่ได้สตาร์ทติดอยู่แต่เบิ้ลไม่ได้ ตอนนี้ผมเป่าลมมันแห้งแล้วนะ เดี๋ยวจะมาลองสตาร์ท ให้ชมอีกทีหนึ่ง พอปลั๊กหัวเทียนแห้งเร่งได้ปกติ เดี๋ยวผมจะฉีดน้ำใส่อีกทีหนึ่งนะ เห็นไหมครับ โดนน้ำดับทันที ซึ่งอาการแบบนี้ไม่ควรจะเป็นนะครับเพราะว่าเวลาที่เราใช้รถกลางค่ำกลางคืนหรือไปไร่ไปนา แล้วฝนตกเนี่ยเกิดไปดับกลางทางนี่ก็ แย่อยู่เหมือนกันนะฮะ ซึ่งโดยปกติทั่วไปในบริเวณนี้ถ้าดีนะ มันจะไม่มีการดับนะครับถ้าโดนน้ำ ใครที่ใช้เวฟ 110i เนี่ย น่าจะพบเจออาการนี้ แทบทุกคันนะ แต่ถ้าเจออาการแบบนี้จะแก้ไขปัญหาอย่างไรเดี๋ยวมาดูกัน สิ่งที่ผมจะเปลี่ยนออกเพื่อตัดปัญหาอาการนี้นะ ตัวนี้เรียกปลั๊กหัวเทียนนะครับปลั๊กหัวเทียน คาดว่าตัวเก่าเนี่ยมันน่าจะชำรุดไฟมาเลยลงกาวเวลาโดนน้ำ พอไฟลงกาว รถก็เกิดอาการดับ วิธีถอดเปลี่ยนก็ไม่ยากนะ หมุนทวนเข็มนาฬิกาเนี่ยจะเป็นการดึง เอาหัวเทียนออกมาจากสายนะจากสาย คอย มันจะข้างในนี่มันจะเป็นเกลียว ด้านในเนี่ยมันจะเป็นเกลียวปล่อย หมุนทวนเข็มจะเป็นการถอด หมุนตามเข็มจะเป็นการ ขันเข้า บอกเลยครับอาการนี้เวฟ 110 i เนี่ยเป็นแทบทุกคันนะจะเป็นช้าหรือเร็ว หมุนตามเข็มจะเป็นการ ยัด ตัวปลั๊กเข้ากับตัวสายนะ หมุนจนตึงมือแล้วก็ดึงดูห้ามหลุด แค่นี้ครับ เดี๋ยวเทสให้ดู อุปกรณ์เหมือนเดิมครับกระป๋องน้ำ ฉีดไว้ที่บริเวณนี้ เพื่อเป็นการทดสอบ เห็นไหมครับ ปลั๊กหัวเทียนตัวใหม่เนี่ย โดนน้ำไม่สะทกสะท้านเลยนะ ซึ่งจะแตกต่างจากปลั๊กตัวเมื่อกี้ ก็หากว่าใครพบเจอปัญหาคล้ายๆกันก็อยากให้ดูคลิปนี้เป็นแนวทางนะครับ ก็ส่วนอะไรชิ้นเนี้ยทางร้านเรามีขายนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ร้านค้าไว้ข้างด้านล่างคลิป หากใครสนใจอะไรก็สามารถสั่งซื้อได้ เป็นสินค้าคุณภาพ เกรด A เลยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอหยุดคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่เสียสละเวลารับชม ขอบคุณครับ